น้าแน็กตกใจหลังแอมโทรปรึกษากลางรายการแถมชวนกินข้าวปล่อยปลา เป็นอีกหนึ่งคดีที่เป็นข่าวโด่งดัง อีกทั้งประชาชนยังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากตำรวจได้จับกุมแอมสรารัตน์ผู้ต้องหาจากคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และพบความเชื่อมโยงกับเหตุผู้เสียชีวิตนับสิบราย ทำให้ประชาชนต่างเกิดความผวา ไม่กล้ารับของกินจากคนแปลกหน้าเพราะกลัวว่าอาจจะมีสารไซยาไนด์หรือยาพิษ ตามพฤติกรรมวางยาเหยื่อที่เป็นข่าว รวมไปถึงน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาที่ได้ติดตามข่าวนี้ด้วย ถึงกับผวาในขณะที่น้าเน็กกำลังจัดรายการสด อย่าหาว่าน้าสอนผ่านทางช่อง ยูทูบ ซึ่งหลังจากได้มีการถามชื่อทำเอาน้าแน็กถึงกับหลอน เพราะเธอชื่อ แอม อายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นพนักงานบริษัทงานนี้น้าเน็กพูดออกไม้เสียงหลงเลยว่า แอม ไม่จริงพี่ไม่อยากคุย ก่อนเริ่มเล่าเรื่องคุณแอมก็มีการถามน้าเน็กแบบหยอกหยอกว่าไปกินข้าวกันไหมคะ ด้านน้าเน็กก็ตอบกลับไปว่า ไม่กินพี่ไม่อยากกินเฮออกลัว จากนั้นก็มีการให้คำปรึกษาคุณแอมเรื่องความรัก หลังเธอเพิ่งดึงชีวิตออกมาจากคนที่ยังรักอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าความทุกข์มากกว่าความสุข ออกมาแรกๆรู้สึกโอเคตัวเบาแต่ใจหวิว มาถึงวันนี้รู้สึกลังเลและกลัวตัวเองไปต่อไม่ได้รู้สึกว่าใจไม่แกร่งเหมือนตอนที่เดินออกมา โดยตอนนี้เลิกมาได้เข้าเดือนที่สองแล้ว หลังฟังเรื่องราวของคุณแอมจบนะเน็กก็ให้คำปรึกษาว่ามันเพิ่งเดือนที่สองเองนะ ตอนนี้แอมไม่ทุกข์แล้วก็เลยคิดถึงความสุขที่เคยได้รับ มันเป็นกระบวนการทางความรู้สึก ไม่ต้องพยายามบอกตัวเองซับซ้อนอะไรเลย มันเป็นแบบนั้นฉะนั้นอย่างเพิ่งไปไขว้เขว ให้เวลากับตัวเองมากกว่านี้ เปิดโอกาสให้ชีวิตได้มองเห็นแง่มุมอื่นมากขึ้น สิ่งที่อยากแนะนำคือ อย่าไปจับจ่อกับเรื่องพวกนี้และให้เวลากับตัวเองให้มาก ทั้งนี้ก่อนจะวางสายคุณแอมมีการพูดแบบติดตลกด้วยว่า ไปปล่อยปลากันค่ะ น้าเนกหัวเราะแล้วตอบกลับว่า ไปเถอะมื้อไปปล่อยเถอะค่ะ